เคยอยากรู้กันไหมครับว่าพวกนักลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ย ตอนนี้เขาเอาเงินไปไว้ที่ไหนกัน วันนี้เราจะมาล้วงความลับกันค่ะว่าบรรดาเซียนเขากำลังช้อนซื้อหุ้นอะไรกันอยู่ ลองคิดภาพตามนะครับ จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถแอบส่องพอร์ตของนักลงทุนระดับตำนานได้ บอกเลยว่ามันทำได้จริงครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่แอบดูเฉยๆนะ แต่มันคือข้อมูลเชิงลึกที่แบบทรงพลังมากๆเลย เอาละครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับคนกลุ่มนี้กันก่อน ที่เรียกกันว่า Super Investors เอ๊ะ พวกเขาคือใครกันแน่ แล้วทำไมแค่ขยับตัวทีตลาดถึงต้องหันมามองกันเป็นตาเดียว ก็คือบรรดาตำนานแห่ง Wall Street นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นปู่ Warren Buffett ราชาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่า Michael Burry ที่เป็นสุดยอดนักลงทุนสายสวนตลาด Seth Klarman ปรมาจารย์ด้าน Deep Value หรือ David Tepper ผู้มีวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจมหภาค คือสิ่งที่คนเหล่านี้มีเหมือนกันเป๊ะๆเลยก็คือประวัติการเอาชนะตลาดมาแบบยาวนานเป็น 10 10 ปี ด้วยวิธีคิดที่ลึกซึ้งกว่าและมองไปไกลกว่าคนอื่นเสมอ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเรารู้ได้ยังไงล่ะว่าพวกเขาซื้ออะไรกัน มันมีเอกสารชิ้นหนึ่งครับที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่ทำให้เราสามารถมองทะลุเข้าไปในพอร์ตของพวกเขาได้ เอกสารที่ว่านี้เรียกว่า 13F Filing ครับ ว่าง่ายๆก็คือมันเป็นรายงานภาคบังคับที่ต้องยื่นทุกไตรมาสเลยนะสำหรับผู้จัดการกองทุนรายใหญ่ ๆ ที่มีสินทรัพย์ภายใต้การดูแลเกิน 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในรายงานนี้เขาต้องเปิดเผยหมดเลยว่ากำลังถือหุ้นอะไรอยู่บ้าง แล้วทำไมข้อมูลนี้ถึงสำคัญนัก ก็เพราะว่ามันต่างกันลิบลับเลยครับ คือในตลาดเนี่ยมันเต็มไปด้วยข่าวลือ ข่าวปล่อย การคาดเดาต่างๆ นานาใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลจาก 13F เนี่ยมันคือของจริงครับ มันคือการซื้อขายที่เกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่ความเห็น ไม่ใช่การคาดการณ์แต่มันคือการเดินหมากเชิงกลยุทธ์ที่มาจากข้อมูลล้วนๆเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลาของไฮไลท์แล้วครับ เราจะมาเปิดโพยกันเลยว่า list ช้อปปิ้ง 10 อันดับแรกของเหล่า Super Investors ในไตรมาส 3 ปี 2025 ที่ผ่านมา มีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะครับ Taiwan Semiconductor หรือที่เราคุ้นกันในชื่อ TSMC การที่เขาลงเงินกับตัวนี้เนี่ยเขากำลังเดิมพันกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นหัวใจของโลกเทคโนโลยีเลยครับ เพราะ TSMC เป็นผู้ผลิตชิปที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกเพียงรายเดียว ให้กับยักษ์ใหญ่อย่าง Apple Nvidia และ AMD พูดง่ายๆก็คือเขาเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการปฏิวัติ AI Cloud แล้วก็ Data Center ทั้งหมด อันดับที่ 9 ครับ Disney ตัวนี้เป็นเคสคลาสสิกของหุ้น Turn Around ที่ราคากำลังน่าสนใจเลย เพราะอะไร ก็เพราะว่าธุรกิจสตรีมมิ่งของเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ การควบคุมต้นทุนก็ทำได้ดีขึ้นมาก แถมสวนสนุกก็ปรับมาคึกคักแล้ว แก่นของเรื่องนี้ก็คือ เขามองว่านี่เป็นการซื้อสินทรัพย์ทางปัญญาหรือ IP ระดับโลก ในราคาที่ถูกเกินไปมากๆ และกำลังจะกลับเข้าสู่ช่วงเติบโตรอบใหม่แล้วนั่นเอง มาถึงอันดับที่ 8 Berkshire Hathaway ครับ ตัวนี้เนี่ยเขามองว่าเป็นสุดยอดสินทรัพย์สำหรับตั้งรับเลย หรือที่เรียกว่า defensive asset ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าการถือหุ้น BRK.B มันก็เหมือนกับเราได้เป็นเจ้าของพอร์ตการลงทุนที่ปู่วอร์เรน บัฟเฟตจัดมาให้ด้วยตัวเองเลยนะ มีทั้ง Apple ธุรกิจประกัน พลังงาน แถมมีเงินสดอีกมหาศาล เรียกว่าเป็นหุ้นความเสี่ยงต่ำแต่ทนทานสูงมาก เหมาะสำหรับสร้างความมั่นคงในตลาดที่ผันผวนสุดๆ ต่อกันที่อันดับ 7 Fiserv ครับ เคสนี้ก็น่าสนใจมาก เพราะมันคือโอกาสที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาที่ตื่นตระหนกเกินไปของตลาด คือหุ้นมันร่วงหนักเลยครับ เพราะบริษัทประกาศแนวโน้มผลประกอบการที่ไม่ค่อยดี แถมยังเปลี่ยนตัว CFO อีก ทั้งๆที่ธุรกิจหลักจริง ๆ อย่างการประมวลผลการชำระเงินเนี่ยยังแข็งแกร่งมากๆ ประเด็นสำคัญที่เขามองก็คือพื้นฐานธุรกิจมันไม่ได้พัง ความตื่นตระหนกของตลาดในระยะสั้นๆ นี่แหละ คือจุดเข้าซื้อที่ยอดเยี่ยมสำหรับระยะยาว อันดับที่ 6 ครับ Microsoft ครับ การเดิมพันครั้งนี้ชัดเจนมาก เขามองว่าการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ AI ที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง Microsoft ครองตลาดกลุ่ม Productivity อยู่แล้วด้วย Office Teams การเติบโตของบริการคลาวด์อย่าง Azure ก็ยังแข็งแกร่ง แถมยังมีรายได้ก้อนใหม่จาก Copilot AI เข้ามาอีก ทำให้ Microsoft กลายเป็นหุ้น Big Tech ที่มีเสถียรภาพที่สุดตัวหนึ่ง และมีแนวโน้มเติบโตระยะยาวที่ชัดเจนมากๆ จากการทำเงินกับ AI มาถึงครึ่งทางแล้วครับ อันดับ 5 Nvidia ตัวนี้เขามองว่าแทบจะเป็นผู้ผูกขาดโครงสร้างพื้นฐานของยุค AI ไปแล้วครับ เพราะ Nvidia มันเป็นมากกว่าบริษัททำชิปนะ แต่มันคือระบบนิเวศที่ครบวงจร ทั้งฮาร์ดแวร์ แพลตฟอร์ม CUDA และซอฟต์แวร์ ที่แทบจะไม่มีใครมาทดแทนได้เลย นั่นก็หมายความว่า NVIDIA จะเป็นผู้ที่กวาดเม็ดเงินลงทุนมหาศาลทั่วโลก ในฝั่ง Data Center และโครงสร้างพื้นฐาน AI ไปได้อีกหลายปีเลยทีเดียว อันดับที่ 4 Meta Platforms ครับ นี่เป็นอีกเคสของการเข้าซื้อตอนที่หุ้นย่อตัวลงมา ซึ่งสาเหตุที่ย่อเนี่ยมันไม่ได้มาจากธุรกิจที่อ่อนแอลงเลยนะครับ แต่กำไรที่ลดลงล่าสุดเนี่ยมันเกิดจากค่าใช้จ่ายทางภาษีที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว ไม่ใช่ปัญหาจากธุรกิจหลัก กลับกันเลย ธุรกิจโฆษณาของเขายังคงทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาล โดยมี AI เป็นตัวขับเคลื่อน นี่เลยกลายเป็นโอกาสให้เข้าซื้อแพลตฟอร์มโฆษณาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ได้ในราคาพิเศษ จากปัญหาแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง เอาละครับ เข้าสู่ท็อป 3 แล้ว อันดับที่ 3 คือ Amazon การเดิมพันครั้งนี้เขามองว่า Amazon กำลังจะเข้าสู่วงจรการทำกำไรรอบใหม่ ที่จะยาวนานไปอีกหลายปีเลย เพราะฝั่งธุรกิจคลาวด์อย่าง AWS ก็ยังเติบโตไม่หยุดจากกระแส AI และการย้ายขึ้นคลาวด์ในขณะที่ฝั่ง e-commerce ก็ปรับโครงสร้างจนมีประสิทธิภาพ และทำกำไรได้ดีขึ้นมาก มันคือช่วงเวลาที่บริษัทกำลังเติบโตขึ้นทั้งในแง่ของรายได้ และอัตรากำไรไปพร้อม ๆ กัน และอันดับที่ 2 Visa ครับ เขามองว่าวีซ่าคือระบบรางหรือคือเส้นเลือดใหญ่ของการค้าขายทั่วโลกเลยก็ว่าได้ เพราะรายได้ของวีซ่าเนี่ยมันผูกอยู่กับปริมาณการใช้จ่าย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยทำให้ธุรกิจมีความทนทานสูงมาก แถมยังได้ประโยชน์เต็มๆจากเทรนด์ที่คนทั้งโลกกำลังเปลี่ยนไปใช้การจ่ายเงินแบบดิจิทัล นี่จึงเป็นหุ้นหลักที่ถือยาวได้แบบสบายใจ ผ่านได้ทุกสภาวะเศรษฐกิจ ด้วยพลังของเครือข่ายที่แข็งแกร่ง จนไม่มีใครเจาะเข้ามาได้ง่าย ๆ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งครับ หุ้นที่เหล่า Super Investor แห่เข้าไปซื้อมากที่สุดก็คือ United Health Group หรือ UNH ครับ นี่คือเคสคลาสสิกเลยนะ ของดีราคาตก คือหุ้นมันร่วงหนักมากจากปัญหาที่ดูน่ากลัวนะ ทั้งเรื่องต้นทุนการรักษาพยาบาลที่พุ่งขึ้น ทั้งเรื่องโดนสอบสวน แต่พอไปดูไส้ในจริง ๆ ธุรกิจหลักของเขายังแข็งแกร่งมาก เขามองว่าปัญหานี้มันเป็นแค่เรื่องจังหวะเวลา ไม่ได้ไปกระทบโครงสร้างธุรกิจในระยะยาวเลย ซึ่งเนี่ยแหละครับ มันเลยกลายเป็นจุดเข้าซื้อที่น่าสนใจสุดๆ เอาละครับ พอเราเห็นรายชื่อทั้ง 10 ตัวแล้ว ทีนี้เรามาถอดรหัสสัญญาณกันหน่อยดีกว่า ว่าการเข้าซื้อหุ้นเหล่านี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้าง แล้วพอจะสรุปกลยุทธ์หลัก ๆ ที่เห็นได้ชัด ๆ ออกมาเป็น 3 ข้อเลยครับ ข้อแรกเลยคือ ซื้อของดีตอนที่มันอ่อนแอ เล็งธุรกิจดี ๆ อย่าง UNH Fiserv หรือ Disney ตอนที่ตลาดกำลังตื่นตระหนกกับข่าวร้ายระยะสั้น ข้อที่ 2 เดิมพันกับวงจรการทำกำไรรอบใหม่ ลงทุนในบริษัทอย่าง Amazon Meta หรือ Microsoft ที่กำลังจะกลับมาเติบโตและทำกำไรได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้ง และข้อสุดท้าย ตอกย้ำเทรนด์ระยะยาวที่มาแน่ ๆ คือเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นที่เกาะไปกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ไม่มีใครปฏิเสธได้อย่าง AI Cloud และ Digital Payments ไม่ว่าจะเป็น Nvidia TSMC หรือ Visa ครับ สุดท้ายนะครับ ต้องย้ำกันอีกทีว่าการดูข้อมูล 13F เนี่ย มันไม่ใช่การลอกการบ้านนะ แต่มันคือการพยายามอ่านความคิด อ่านเจตนาของนักลงทุนระดับตำนานที่เขามองเกมขาดกว่าเราเสมอ ถ้าเราใช้มันเป็นเครื่องมือนะ โอ้โห มันจะไม่ใช่แค่ไฟฉายที่ส่องทางให้เราเห็นลางๆ แต่มันคือ GPS ชั้นดีที่จะนำทางกลยุทธ์การลงทุนระยะยาวของเราไปได้เลยครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน